เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมจะตัดต้นไม้ในที่ดินของตัวเองเนี่ย มันถึงได้มีกฎเกณฑ์ยุบยับไปหมดเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึก มาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับพระราชบัญญัติป่าไม้ของไทยกันแบบหมดเปลือกเลย
ใช่เลยครับ คำถามนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย แล้วเพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้เนี่ย เราต้องมาค่อยๆ แกะรอยไปทีละประเด็นสำคัญสำคัญด้วยกันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะคุยอันเรื่องอะไรบ้าง 1 เลยทำไมต้องมีกฎหมายป่าไม้ ภาพรวมมันเป็นยังไง 2. คำศัพท์เฉพาะทางกฎหมายที่ต้องรู้ 3. ไม้หวงห้าม อะไรตัดได้ อะไรห้ามแตะ 4. เรื่องใบอนุญาตกับค่าธรรมเนียม 5. ถ้าทำผิดกฎหมายล่ะ จะเจออะไรบ้าง และสุดท้ายข้อ 6 ไฮไลท์สำคัญเลยครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในปี 2562 ที่บอกเลยว่าเปลี่ยนเกมไปเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย กฎหมายป่าไม้เนี่ยทำไมเราต้องมีมันด้วย คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎระเบียบหยุมหยิมน่ารำคาญนะครับ แต่มันมีประวัติศาสตร์ มีที่มาที่ไปที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย ในการปกป้องสมบัติของชาติเรานี่แหละ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย จะเห็นว่าพรบป่าไม้ฉบับแรกสุดเลยนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2484 โน่นเลย แล้วก็มีการปรับแก้มาเรื่อยๆ ตลอดหลายสิบปีเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่กระทบกับคนที่มีที่ดินโดยตรงเลยเนี่ย เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปี 2562 นี้เองครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า ปลดล็อกครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
เอาละครับ ก่อนจะไปกันต่อ มีเรื่องสำคัญมากที่เราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน นั่นก็คือ ภาษาของกฎหมายครับ เพราะว่าคำบางคำที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ย พอเข้าไปอยู่ในตัวบทกฎหมายปุ๊บ ความหมายมันจะเฉพาะเจาะจงขึ้นมาทันทีเลยครับ
อย่างคำว่าป่าเนี่ยครับ พอพูดถึงคำนี้ เราอาจจะนึกถึงภาพต้นไม้เยอะๆ เขียวๆ ใช่ไหมครับ แต่ในทางกฎหมายเนี่ย เขาไม่ได้มองแบบนั้นเลย เขาไม่ได้นับจำนวนต้นไม้ครับ แต่เขาดูที่เอกสารสิทธิ์ที่ดินต่างหาก พูดง่ายๆ ก็คือ ถ้าที่ดินผืนไหนยังไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ดิน ต่อให้มีต้นไม้แค่หย่อมเดียว กฎหมายก็จะตีความว่าเป็นป่าทั้งหมดเลยครับ
ทีนี้มาดูคำว่าไม้กันบ้าง โอ้โห คำนี้บอกเลยว่านิยามของกฎหมายนี่ครอบจักรวาลมากครับ ไม่ใช่แค่ตัวลำต้นนะ แต่ยังรวมไปถึงตอ ราก กิ่ง คือทุกส่วนเลยจริง ๆ แถมยังรวมไปถึงไม้ไผ่ ปาล์ม หวายด้วยนะ เรียกว่าอะไรที่เป็นส่วนประกอบของต้นไม้เนี่ย กฎหมายนับเป็นไม้หมดเลย
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ กฎหมายยังแบ่งประเภทของไม้ออกเป็นสองอย่างที่ต่างกันชัดเจนเลย คือไม้แบบดิบๆ ที่เพิ่งตัดออกมาจากต้น กับไม้แปรรูปที่ผ่านการเลื่อย การผ่าหรือเปลี่ยนรูปทรงไปแล้ว ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ย กฎเกณฑ์ที่ใช้บังคับจะแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ อันนี้ต้องจำให้ดีเลยนะ มาถึงหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอฟังอยู่ เรื่องของไม้หวงห้ามครับ คำนี้ได้ยินกันบ่อยมาก แต่เคยสงสัยไหมครับว่า จริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะยุ่งกับมันได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ใช่แล้วครับ ไม้หวงห้าม มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาแยกแยะให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยครับว่า มันมีกี่ประเภท แล้วแต่ละประเภทต่างกันยังไง
หลักๆ เลยนะครับ กฎหมายจะแบ่งไม้หวงห้ามออกเป็น 2 ประเภท คือประเภทกกับประเภทข ประเภทกเนี่ยจะเป็นพวกไม้เศรษฐกิจที่มีค่า อย่างไม้สัก ไม้พยุง ไม้ยาง พวกนี้จะตัดได้ แต่ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน ส่วนประเภทขนี่คือระดับ rare item เลยครับ เป็นไม้หวงห้ามพิเศษที่หายากมากๆ หรือใกล้จะสูญพันธุ์ พวกนี้คือห้ามตัดเด็ดขาดเลย ยกเว้นว่าจะได้รับอนุญาตเป็นเคสพิเศษสุดๆ จากระดับรัฐมนตรีเท่านั้นครับ
ทีนี้ถ้าเราต้องไปยุ่งเกี่ยวกับไม้พวกนี้จริงๆ ล่ะ จะต้องทำยังไงให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ในหัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของขั้นตอนการขออนุญาต และค่าธรรมเนียมต่างๆ กันครับ
กระบวนการมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ โดยหลักๆ จะมีอยู่ 4 สเต็ปด้วยกัน 1 เลย คือเริ่มต้นด้วยการไปยื่นคำขอกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก่อน 2. เจ้าหน้าที่เขาก็จะพิจารณาคำขอของเราตามกฎหมาย 3. พอเขาอนุมัติปุ๊บ เราก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าค่าภาคหลวงให้เรียบร้อย และสุดท้าย 4. ก็จะได้รับใบอนุญาตมาครับ ซึ่งในใบอนุญาตก็จะบอกเงื่อนไขต่างๆ ไว้ชัดเจนเลย โอเคครับ ฟังเรื่องที่ต้องทำกันไปแล้ว ทีนี้มาฟังเรื่องที่ห้ามทำกันบ้าง แล้วหัวข้อนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆ เลยนะครับ เพราะบทลงโทษของการฝ่าฝืนกฎหมายป่าไม้เนี่ย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับ รุนแรงมากๆ
ในมาตรา 69 ของกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้าม อันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวง เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมาย ต้องระวังโทษ ความหมายของมันก็คือ ถ้าเจ้าหน้าที่มาเจอไม้หวงห้ามอยู่ที่เรา แล้วไม้นั้นไม่มีตราประทับพิสูจน์ว่าถูกกฎหมาย ภาระการพิสูจน์จะตกอยู่ที่เราทันทีเลยครับว่าได้ไม้นี้มายังไง ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่ามีคนเอาไม้สักหรือไม้พะยูงมาขายให้ในราคาถูกๆ แล้วเราก็ซื้อเก็บไว้ที่บ้าน โดยที่ไม่มีเอกสารอะไรเลย แค่นั้นแหละครับ ถือว่าเข้าข่ายทำผิดกฎหมายแล้ว นี่คือเรื่องที่มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมากๆ เลยนะครับ
แล้วโทษของมันรุนแรงแค่ไหน สำหรับการครอบครองไม้มีค่าจำนวนมากๆ อย่างผิดกฎหมายเนี่ย โทษจำคุกสูงสุดคือ 20 ปีครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด สูงสุดถึง 20 ปีเลยทีเดียว นี่คือบทลงโทษที่บอกเราชัดเจนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับคดีอาญาที่ร้ายแรงมากๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราคุยเรื่องกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ค่อนข้างเคร่งครัดกันมาพอสมควร ตอนนี้มาถึงไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งประวัติศาสตร์ในปี
2562 ซึ่งการแก้ไขครั้งนี้เรียกได้ว่าการปลดล็อกให้กับเจ้าของที่ดินทั่วประเทศเลย
นี่คือความแตกต่างที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ลองดูนะครับ กฎหมายเก่าเนี่ย ต่อให้เราปลูกไม้สักในที่ดินของเราเองที่มีโฉนดถูกต้องทุกอย่างนะ ต้นสักนั้นก็ยังถูกนับว่าเป็นไม้หวงห้ามอยู่ดี จะตัดจะขายทีหนึ่งคือเรื่องใหญ่มาก แต่กฎหมายใหม่ที่ออกมาปี 62 บอกว่าไม่ใช่อีกต่อไปแล้วครับ ตอนนี้คือไม้ทุกชนิดทุกต้นที่ขึ้นอยู่ในที่ดินที่เรามีกรรมสิทธิ์ หรือมีสิทธิ์ครอบครองอย่างถูกต้อง จะไม่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามอีกต่อไปแล้วครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันดีแค่ไหน โอ้โห ประโยชน์มหาศาลเลยครับ 1 คือมันคืนอำนาจให้กับเจ้าของที่ดินอย่างเต็มที่ 2 คือมันตัดขั้นตอนยุ่งๆทางราชการทิ้งไปเลย ทำให้การตัดขายไม้ที่เราปลูกเองเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันเปลี่ยนสถานะของต้นไม้ในที่ดินของเรา จากที่เคยเป็นของที่แตะต้องแล้วอาจจะผิดกฎหมาย ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่เราสามารถปลูกเพื่อสร้างรายได้ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่เลยครับ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า การปลดล็อกครั้งสำคัญนี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการป่าไม้ และเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาวไปในทิศทางไหน จะเป็นการส่งเสริมให้คนปลูกป่ามากขึ้น หรือจะนำไปสู่ความท้าทายใหม่ๆ ที่เรายังไม่คาดคิด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ